อยู่กันในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยคือทำให้ทุกคนทำข้อสอบยาวๆ แบบที่จะต้องเจอในวันสอบจริง สอบกอพอจริงอย่างเงี้ย มันจะเจอยาวอย่างเงี้ยนะครับ ยาว สาม paragraph นะครับ แล้วก็มีข้อสอบถาม ห้า ข้อ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปยกน้ำหนักหนักขนาดนี้เราจะต้องเล่น weight แบบแยกส่วนก่อน ครั้งที่แล้วตอนที่แล้วเนี่ยผมก็พาทุกท่านลองไปเรียงประโยคนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยคุณอาจจะยังเรียงประโยคไม่คล่องไม่เป็นไร เพราะว่าข้อสอบไม่ได้ออกแบบเรียงประโยค แต่ว่าในระหว่างทางมันจะทำให้เราฝึกที่จะโฟกัสว่าตรงไหนคือคำหลักตรงไหนคือ การอ่านมันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้ศัพท์เพิ่มขึ้นระหว่างทางด้วยนะครับ วันนี้เหมือนกัน วันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดเรื่องของเห็นไหม เขาจะมีคำตรงนี้ดึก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 แล้วก็ขีดอย่างนี้ แสดงว่ามันคือการตั้งชื่อเรื่องครับ คือการตั้งชื่อเรื่อง ข้อสอบถามตั้งชื่อเรื่องอ่ะ what is the best uh, what is the suitable title the best suitable title คือชื่อเรื่องไหนเหมาะสมที่สุดแบบนี้ก็ก็เคยมีบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อยนะครับ แต่การฝึกตั้งชื่อเรื่องอ่ะมันคือการที่คุณเนี่ยสามารถที่จะจับ main idea ได้ เอ็ม ไอ ย่อจาก main idea main แปลว่าหลัก อันนี้ติวแล้ว idea ก็คือแนวคิด แนวคิดหลัก ในเนื้อเรื่องแบบนี้ครับ มันจะมีประโยคเป็นน้ำเยอะ เขาเรียกว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงนะครับ เวลาคุณจะอ่านข้อสอบได้อย่างดีได้อย่างเร็วทำข้อสอบได้ถูกเนี่ยคือคุณต้องรู้ด้วยว่าตรงไหนคือสาระสำคัญนะครับ ซึ่งถ้าเทคนิคที่ผ่านมาถ้าเราจนมาถึงวันนี้เราจะพอรู้แล้วว่าไอ้พวกหลังหลังคำหลังคำที่มันเป็นเอ่อเรียกว่า คำที่แสดงเหตุผลแต่อย่างไรก็ดีอะไรแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง especially อย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ย มันจะเป็นตัวที่เป็นใจความสำคัญของเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อเรื่องนี้ควรจะชื่ออะไรต้องตอบในสิ่งที่เป็นใจความสำคัญของเรื่อง วันนี้จะได้เทคนิคด้วย แล้วก็ได้เช่นเดิมที่ได้ทุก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 วันแบบที่เคยได้คือได้คำศัพท์ด้วย ลองมาดูก่อนว่า choice มันมีชื่อเรื่องอะไรบ้างที่เหมาะสมนะครับ reservation are required นะครับ reservation เนี่ยอย่างที่บอก reserve นะอันนี้ศัพท์ซ้ำนะ reserve มันแปลว่าการจองถูกไหมถ้า preserve นะครับถ้า preserve ก็แปลว่าการอนุรักษ์สงวนนะ reservation จองของไว้มันก็แปลว่าเก็บของสงวนของเอาไว้ให้ได้ reservation นะครับ conservation นะครับ preservation ความหมายเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ซ้ำกับตอนที่แล้วแล้วมันก็หมายถึงการสงวนการเก็บรักษาในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับ reservation are required required นะครับ require require เนี่ยความหมายมันเหมือนกับ need นะมันหมายถึงเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นจะต้องมีนะครับ อันนี้ required นะครับเป็น verb เป็น verb สามนะครับแล้วตรงนี้เป็น verb to be นะครับถ้าเจอรูปแบบนี้มันคือ passive voice นะก็คือ สิ่งที่มันถูกต้องการน่ะสิ่งที่มันเป็นที่ต้องการนะครับมันมันเป็นการถูกกระทำคือไอ้ reservation เนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องการนะครับคือหัวข้อแบบนี้มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าสิ่งที่คุณจะต้องสงวนเอาไว้สิ่งที่คุณจะต้องรู้สิ่งที่คุณจะจะทิ้งมันไปไม่ได้ห้ามลืมอ่ะจะต้องเก็บไว้กับตัวนะครับอย่างเช่นเป็นของที่คุณลืมไม่ได้เป็นของที่คุณทิ้งไม่ได้เป็นข้อปฏิบัติที่คุณลืมไม่ได้แบบนี้คือคือ reservation คือคุณต้องสงวนไว้กับตัวเป็นสิ่งที่มันจำเป็นนะครับ นี่คือชื่อหัวข้อมันซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันแมทกับหัวข้อข้างบนเนื้อหาข้างบนหรือเปล่าต่อมา preservation ความหมายมันก็จะเหมือน reservation ครับ preservation ก็แปลว่าสงวนเขตอนุรักษ์การสงวนการอนุรักษ์อะไรบางอย่างเอาไว้ in advance in advance เนี่ย in advance ถ้าเราใช้ในเชิงอันนี้เป็นศัพท์ที่เจอในชีวิตประจำวันทั่วไปนะออกข้อสอบกอพอได้แน่นอนแม้แต่เข้าธนาคารคุณก็เจอคำนี้แล้วครับหรือแม้แต่ในแอปมือถือคือมันจะความหมายเหมือนคำนี้ครับ prepay ถ้าความหมายง่ายๆเนี่ย pre pre แปลว่าไปข้างหน้าถูกไหม pre test ก็คืออะไรครับ pre test ก็คือสอบทดสอบก่อนสอบจริงนะอย่างอย่างอันที่ผมสอนเนี่ยคือ pre tutor นะก็คือเป็นการติวก่อนที่คุณจะไปสอบจริงนะครับ pre มันแปลว่าก่อนนะครับ advance มันแปลว่าล่วงหน้าแปลว่าขั้นขั้นกว่าอย่างเช่นคอร์สนี้เป็นการติวแบบ basic แต่เดี๋ยวพอถ้าคุณอยากจะเรียนแบบ advance ก็ก็ค่อยติดตามผลงานต่อไปแบบนี้นะครับ advance ก็คือมันจะไปมากกว่า basic อ่ะมันจะไปก้าวนำไปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้า in advance แบบนี้มันคือการจ่ายล่วงหน้าหรือทำอะไรบางอย่างล่วงหน้านะครับความหมายมันจะตรงกันข้ามกันกับตรงกันข้ามกันกับคำว่า payback payback มันแปลว่าจ่าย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 ทีหลังอ่ะจ่ายย้อนหลังเอออย่างสันใครไม่เสียภาษีสรรพากรจะเรียกเก็บภาษีย้อนหลังอันนี้คือ payback นะครับหรือ payback เราใช้ในเชิงล้างแค้นก็ได้นะครับมึงมาทำให้กูแค้นนะกูจะล้างแค้นมึงก็ payback นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย preservation in advance คือการอนุรักษ์อะไรบางอย่างล่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราต้องไปอ่านบทความข้างบน admission fee admission เวลาเราสอบ admission คืออะไรครับสอบเข้าไงสอบ admission น่ะสอบ admission ก็คือสอบเข้าถูกไหมเพราะฉะนั้น admission มันก็คือการการผ่านทางนะครับเข้าประตูคือถ้าเป็นยุคก่อนเขาจะเรียกสอบ entrance นะครับยุคยุคผมอะ entrance ก็แปลว่าทางเข้าเหมือนกันนะครับเป็นตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็น admission admission ก็แปลว่าผ่านเข้าเหมือนกันนะครับผ่านคุณสมบัติแบบเนี้ย fee fee ก็คืออะไร fee ถ้าเป็นอีกคำหนึ่งก็แปลว่า charge ก็ได้นะครับเอ้ยไม่น่าเขียนเลยเพราะว่าเดี๋ยวตัวบทความมันจะมีนะครับ fee ก็คือ charge charge ก็คือค่าบริการนะครับ charge มันจะมักมักมาคู่กับคำว่า service charge นะ service charge นะครับ service charge ก็คือพวก พวกเอ่อ อะไรอะเวลาคุณไปกินอาหารอะ ไอ้พวกค่าบริการค่าเสิร์ฟค่าแอร์ค่าอะไรแบบนี้ค่าใช้ห้องน้ำเขาอ่ะเขาจะบวกรวมกันไปเขาจะเรียกว่า service charge นะครับก็คือมันจะรวมเป็นนอกเหนือจากค่าอาหารที่คุณกิน นะครับเพราะฉะนั้น admission fee ก็คือค่าธรรมเนียมการผ่านในในเรื่องนี้เราอ่านแล้วว่ามันคือเกี่ยวกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าใช่ไหมมันก็คือการผ่านเข้าเขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่า be avoid นะครับ be avoid ก็คล้ายๆโปรดอ่ะเออ be ก็คล้ายๆเป็นคำสั่งอะไรก็ตามที่เอา verb มานำหน้าโดยไม่มีประธานมักจะเป็นประโยคคำสั่ง อย่างอย่างเช่นถ้าผมพูดกับคุณผมบอกว่าสมมติคุณชื่อทอมทอม close the door please อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นประโยคประโยคธรรมดาประโยคบอกเล่าแต่ถ้าผมบอกว่า close the door แสดงว่าคุณอาจจะนั่งอยู่ใกล้ๆประตูแล้วผมออกคำสั่งกับคุณอ่ะปิดประตูหมายถึงทอมคุณชื่อทอมนะทอมปิดประตูแต่ผมขี้เกียจพูดทอมปิดประตูผมก็บอก close the door นะครับไม่มี please ด้วย นะมันคือคำสั่งแต่ถ้าจะพูดประโยคให้สุภาพแล้วมี please ตามหลังเนี่ยมันควรจะมีประธานมาด้วยอันนี้มันจะไม่ใช่ประโยคคำสั่งมันจะเป็นประโยคในเชิงสุภาพขอร้อง อันนี้มันจะเป็นเหมือนคำสั่ง be avoid avoid แปลว่าอะไรอันนี้คำนี้ดีนะครับคำนี้ดีก็ ถ้า ใครเคยกินไอ้พวกคาเฟ่กาแฟร้านอาหารยุคใหม่เนี่ยมันจะชอบใช้คำนี้ครับไม่ใช้คำว่า avoid ใช้คำว่า escape หรือใครขับรถ Ford Escape บางคนจะอ่าน escape มันจะมีร้านแถวพระท่าพระอาทิตย์ร้านเด็กแนวเชฟแวนเป็นเป็นเจ้าของ escape เบอร์เกอร์ขายพวกเบอร์เกอร์คาเฟ่อะไร escape คาเฟ่นะครับ avoid มันแปลว่าหลีกหนี escape นะครับจริงๆมันอ่านว่า escape นะ escape ก็คือการหนีการหลีกเลี่ยงการแบบไม่อยากทำซ้ำแนวใครเพราะฉะนั้นร้านอาหารกาแฟคาเฟ่คาเฟ่แมวคาเฟ่หมาคาเฟ่แนวใหม่อาหารแนวใหม่ fiction เอ่อฟิวชั่นอะไรแบบเนี้ยจะชอบตั้งชื่อแบบนี้ครับ escape นะครับแล้วมันอ่านจะให้เท่ๆว่า escape นะฮะ escape cafe อย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบหลีกหนีไม่ให้ซ้ำแนวเดิมนะหรือว่าใครเคยดูไอ้นี่บ้างเขาเรียกว่า dodgeball dodgeball มันคือการเอาลูกบอลปาอัดกันนะครับตอนเด็กๆผมจะมีเกมเกมวิดีโอคูนิโอ dodgeball เอาเอา dodgeball มาเขวี้ยงใส่กันแล้วมันก็จะมีไฟขึ้นโดนแล้วก็ตายอย่างเงี้ยนะครับ dodgeball dodge มันแปลว่าหนีคือคือการหลบฟุตบอล dodgeball กติกาคือมันจะต้องกระโดดหลบลูกฟุตบอลถ้าหลบไม่ได้โดนโดน โดนลูกบอลอัดตัวนี่ถึงจุกนะครับผมก็ชอบเล่นกับเพื่อน นะต่อมาอีกคำหนึ่งคือ chink chink ก็แปลว่าการการหนีนะครับ chink chink ก็แปลว่าการหนี ไอหนังฝรั่งไอตัวตัวแบบตัวกระหลัวตัวที่มันจะมีแบบพระเอกจะหล่อนางเอกจะสวย มีอีตัวล่ำมีตัวจอมพลัง แล้วมันจะมีตัวหนึ่งพวกฟันหลอๆดูโง่ๆอ่ะ นะครับตัวเหม็นๆหน้าสิวๆอ่ะมันจะชอบชื่อ shrink เพื่อนจะเรียกว่าไอ shrink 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 นะครับหมายถึงอะไรถ้าลองดูซีรีส์หรือหนังฝรั่งนะคือไอ้พวก shrink เนี่ยมันคือพวกตัวคนที่แบบอย่าไปอย่าไปเข้าใกล้อ่ะหนีได้ก็หนีหนีได้ก็ควรหนีอย่าไปยุ่งกับแม่งอย่างเงี้ยจะเป็นพวกตัวประกอบนะครับ crowded นะฮะ crowd crowding หรือ crowded ก็คือพวกฝูงชนนะครับเอออย่างเช่นตอนเช้าของกรุงเทพเนี่ยมันจะใช้อีกความหมายหนึ่งจะใช้เขียนว่า เอ่อ crowded hour นะเป็นชั่วโมงที่แออัดก็ได้ หรืออีกอีกคำหนึ่งที่เราใช้คือ rush rush hour นะมันจะมีหนังหนังเฉินหลงเล่น rush hour นะครับ rush จริงๆต้องออกเสียง rush hour นะที่แปลว่าชั่วโมงนะครับชั่วโมงเร่งด่วนนะความหมายมันจะต่างกันนิดนึง rush มันแปลว่าเร่งด่วนแบบว่าจะต้องรีบทำโน่นทำนี่ทำนั่นอย่างเงี้ยนะครับ แปลว่าเร่งด่วนในเชิงแบบ จะต้องรีบทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะครับไม่อย่างนั้นรถติดเนี่ยโอ้โหแบบทุกคนมากองกันบนถนนอย่างเงี้ย rush hour นะครับแต่ว่าถ้าเป็น crowd crowding หรือ crowded เนี่ยมันคือความความหมายในเชิงปริมาณคนมันแออัดกันอยู่บนท้องถนนนะครับซึ่งสภาพมันเหมือนกันอย่างเช่น วันจันทร์ประมาณแปดโมงครึ่งถนนทุกสายในกรุงเทพเนี่ยจะเรียกว่าเป็น crowded ก็ได้ crowded road นะครับหรือว่าจะเป็น rush hour ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนก็ได้คือสภาพเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันต่างมุมมองไอ้นี่มุมมองที่ปริมาณคน อันนี้มุมมองที่ความเร่งด่วน แต่ความเร่งด่วนอ่ะมันทำให้คนมามาชนกันมาเจอกันหนาแน่นนะครับอ่ะต่อมานะครับเราก็มาดูเลย ตรงนี้ไม่รู้คำตรงนี้ว่าอะไรจุดจุดจุด because because ก็คือเพราะว่านะพอเข้าใจคำว่า because ผมขอทวนให้นิดนึงนะครับเราจะใช้คำว่า as แทนก็ได้เพราะ as มันคือเหมือนเครื่องหมายเท่ากับ มันก็คือเหมือน because นะที่แปลว่าเพราะว่าหรือเนื่องจาก หรือที่เรียนไปแล้ว since ก็ได้ since ไม่ได้มีแค่ since for อย่างเดียว นะครับนะไม่ได้มีแค่ since ไม่ใช่มีแค่เรื่องของการบอก ต้นกำเนิดของเวลาอย่างเดียว เราใช้แทนคำว่า because ก็ได้ หรืออ่าเหมือนกับ since น่ะก็คือ for ก็ได้นะครับ for ก็ใช้ได้สำหรับเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสำหรับอย่างเดียว มันจะใช้เชื่อมประโยคเหตุผลก็ได้ หรือที่ง่ายที่สุดเลยคือ that that ก็ใช้ประโยคข้างหลังมันเป็นบอกบอกเหตุผลของตัวที่อยู่ข้างหน้าก็ได้ นะครับ อันนี้จำไว้เป็นเป็นเป็น story เป็นเซตของมันเลย ยังไงก็ต้องเจอวันสอบ นะ โอ พี ซี Preserve นี่เป็นชื่อของมันนะ attract law of attraction attract แปลว่าดึงดูด track เนี่ยมันแปลว่าเส้นทางทางเดินน่ะ track อะนะครับอย่างเฮ้ยมึงต้อง on the track คือเตรียมตัวสอบเนี่ย keep track keep track คืออะไรคืออย่าหยุดดูหนังสือสอบ อย่าเพิ่งไปสนใจอย่างอื่นนะครับ track มันแปลว่าเส้นทาง at at คือเข้าไปนะ attack อย่างเงี้ยเข้าไปโจมตีเข้าไปจู่โจมนะครับ Attract เขียนไม่เหมือนกันนะ ไอ้นั่น attack ที่เป็นผงซักฟอกอะแปลว่าโจมโจมโจมตีเป็นตัว K นะครับ แต่ถ้า attract attract นะแปลว่าอะไรครับ เข้าไปในเส้นทางนั้นคือหลงไหลนะครับ เหมือนกับว่าเออเออหน้าหน้าดึงดูด แปลว่าดึงดูดนะครับ ดึงดูดให้เข้ามา ความหมายมันก็จะเหมือนกับคนนี้ครับ สมัยผมหนุ่มๆนะ มันจะมีนางงามคนหนึ่งชื่อว่าน้องชามโอสถานนท์นะครับ ผมก็ตลกว่าแบบคนคนไทยที่ไหนชื่อชามชื่อถ้วยกะละมังหม้ออย่างเงี้ยไม่มี แต่คือเขาเป็นคนที่ไปโตเมืองนอก น้องชามนี่ก็จะพูดเออชามก็ ภูมิใจมากเลยนะคะที่ได้เป็น Miss Thailand World นะคะคือโตเมืองนอกคำว่า charm ในเมืองนอกมันไม่ได้ดูตลกแบบเมืองไทยไง charm ของเขามันหมายถึงมีเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นคนมีเสน่ห์ก็ดึงดูดนะ charm ในที่นี้ attract ในที่นี้ก็หมายถึงแบบมีเสน่ห์ดึงดูดอะ หรือ draw draw ที่แปลว่าการวาดนะครับ draw in ก็คือวาดภาพสวยๆ ให้คนดึงดูดคนให้เข้ามาก็ได้นะครับ หรือใช้คำทื่อๆ อย่างนี้ก็ได้ pull pull ก็แปลว่าดึงใช่ไหม pull กระดึงอ่ะเวลาแปะไว้บน แปะไว้บนประตูอ่ะ push ผลัก pull ดึงนะครับ push ผลัก pull ดึง push ก็อย่างนี้ push push ผลัก pull ดึงเพราะ pull กระดึง <laughs> pull in ก็คือดึงแม่งเข้ามา ดึงเข้ามาใกล้ๆ ก็ดึงดูดนะครับ หรือว่าอีกคำหนึ่งคำนี้ haul นะ haul in นะครับ haul มันแปลว่าลาก อย่างเช่นรถคุณเสียแล้วคุณลากมันไปอย่างเงี้ย haul นะครับ haul in นะทีนี้พอพอเจอคำว่า haul ผมเสริมอีกคำหนึ่ง overhaul นะครับ overhaul overhaul มันจะแปลว่ายกเครื่องไม่มี in นะ overhaul haul มันแปลว่าลากไง ลากไปแล้วทำใหม่ทั้งหมด over เนี่ย over คือ cover ทั้งหมดนะถูกไหมเพราะฉะนั้นลากไปแล้วเอาไปทำอะไรล่ะ เอาไป overhaul คือยกเครื่อง เครื่องยนต์ ถ้าคุณดูข่าวนะ กองทัพอากาศจัดซื้อเครื่องบินนะครับ โอ้ย คนก็บอกไม่มีตังค์จะซื้อวัคซีนแม่งมีตังค์ไปซื้อเครื่องบินนะครับ ไอ้ไม่ใช่ไอ้นะครับ ผู้บัญชาการทหารอากาศก็ออกมาว่า อ๋อ เราไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ เราซื้อมา overhaul คำว่า overhaul ที่ประยุทธ์พูดที่โอ้โหทำไมมันต้องออกมาปกป้อง การซื้อยุทโธปกรณ์ขนาดนี้ ประเทศเราจะรบกับใครเหรอเนี่ย ไอ้คำว่าที่ประยุทธ์พูดอ๋อมันเป็นเครื่อง overhaul นะครับผู้บัญชาการทหารอากาศบอกอ๋อมันเป็นเครื่อง overhaul ครับไม่ใช่เครื่องมือหนึ่ง overhaul คืออะไรคือซื้อมาแล้วมายกเครื่องใหม่นะครับพูดง่ายๆคือซื้อเศษเหล็ก แต่ก็เป็นเศษเหล็กมูลค่าหลายหมื่นล้านนะครับ <laughs> นะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับตระกูลของมันก็จะเป็นดังนี้นะครับเนี่ย attract คือการดึงดูดเข้ามา ดึงดูดอะไรครับ so much loving you too much so much much ก็ก็คืออะไรครับ ถ้า many ใช้กับสิ่งที่มันนับได้ แต่ much เราจะบอกถึงสิ่งที่นับไม่ได้ interest interest ก็คือความน่าสนใจสิ่งที่น่าสนใจคำคือมันดึงดูดเนี่ยดึงดูดหลายๆ คนที่สนใจหรือหลาย ๆ สิ่งที่น่าสนใจเข้ามานะครับถ้าแปลแบบนี้นะครับคือผมไม่ขอแปลตรงนี้ละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวมันมันมีคำถามว่า interest แปลว่าอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดนะตอนนั้น แต่ตรงนี้แปลคร่าวๆเอาเป็นว่า มันดึงดูดผู้คนที่สนใจหรือมันดึงดูดหลายๆคนที่สนใจเข้ามาหลายๆสิ่งที่น่าสนใจเข้ามาเนี่ยในในเพราะว่าจุดๆๆนะครับ นะเพราะว่าไอเนี่ยที่สถานที่แห่งนี้มันดึงดูดหลายๆคนหลายๆสิ่งที่น่าสนใจเข้ามานะครับ admission แปลว่าการเข้าการผ่าน to the park นะครับ park ก็คือสวนนะก็คือสวนก็คือเอ่อ การผ่านเข้ามาในสวนนี้นะครับในสวนนี้ก็คือไอเนี่ยแหละสวนสวนอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ นเรศวรเนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าสวนก็ได้ park ถ้าใช้เป็น verb park a car park the car คืออะไรครับจอดรถจะใช้เป็น verb ก็ได้นะครับหรือใส่เกียร์ P ก็คือมาจาก park คือเกียร์ที่ใช้ในการจอดรถก็คือเกียร์ P นี่เห็นไหมทุกอย่างภาษาอังกฤษมันใกล้ตัวอย่าบอกว่าโอ้โหตอนตอนเรียนมัธยมครูไม่สอนคือมันเป็นสิ่งใกล้ตัวที่ผมพูดมายังไม่มีอะไรไกลตัวเลยนะพูดถึงคาเฟ่บ้าง พูดถึงดอทบอลบ้างนะฮะพูดถึง น้องชามบ้างอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องใกล้ตัวหมดเลยนะครับนะใกล้ตัวทุกอย่างเนี่ย admission ตอนสอบเข้ามหาลัยคุณก็ต้องสอบ admission park เกียร์ตัว P เนี่ยทุกอย่างมันคือเรื่องใกล้ตัวอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับนะ การผ่านเข้ามาในสวนเนี่ยครับ is monitor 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 ก็คือจอ monitor ก็คือการถูกตรวจถูกเฝ้าดูถ้าผมเติมคำว่า lizard lizard ที่แปลว่า กิ้งก่ากิ้งก่าหรือจิ้งจกหรือแย้อ่า lizard อย่างเงี้ย monitor lizard นะครับแปลว่าตัวเชี่ยนะครับตัวเฮียนะครับตัวเฮียมันไม่ใช่คำหยาบคายถ้าเราใช้เรียกสัตว์นะตัวเฮียเนี่ยไม่ใช่คำหยาบคายแต่ถ้าคุณเอาไปเรียกคนมันจะหยาบนะครับเพราะว่าอะไรฝรั่งเขามองว่าตัวเฮียเวลาเดินเนี่ยมันจะ แล้วก็หันซ้ายแผลบๆหันขวาแผลบๆหันซ้ายแผลบๆหันขวาแผลบๆตามองซ้ายแผลบๆมองขวาแผลบๆเขามองว่ามันกำลังมอนิเตอร์อะไรบางอย่างอยู่อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเขาก็เลยเรียกว่า monitor lizard นะครับเพราะฉะนั้นถ้า monitor เฉยๆก็แปลว่าการเฝ้าดู นะครับ to avoid avoid แปลว่าการหลีกหนีนะครับ crowding นะหลีกหนีเอ่อหลีกหนีฝูงชนที่ผู้คนที่มาหนาแน่นอาจจะคล้ายๆแบบมาตรการโควิดอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการ monitor to avoid crowding นะก็คือมีการตรวจสอบระยะห่างตรวจสอบแบบ เซเว่นหรือห้างบางห้างเนี่ยครับเขาจะจำกัดคนเข้าไม่ให้เข้าเยอะเกินเพราะว่าคือเป็นการตรวจสอบตรวจตราไม่ให้มันหลีกหนีความหนาแน่นของคนนะครับเพราะว่า ที่เนี้ยในสถานที่แห่งนี้มันน่าจะแบบมันสวยมากอ่ะใครๆก็อยากมาเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสอบมันก็เลยต้องถูก เข้มข้นนิดนึงนะครับ although although นะอ่ะถ้าเจอ although เนี่ยมันแปลว่าแม้นะครับ แม้แว่นะแม้ว่าความคำที่ความหมายเหมือนกับคำว่าแม้หรือแม้ว่าเนี่ยครับคุณก็จำเป็นเซตไปเลยนะถ้ามันไม่ออกข้อสอบ although เนี่ยมันก็ออก though เฉยๆก็ได้ก็แปลว่าแม้เหมือนกัน นะครับ though เฉยๆก็ได้นะครับหรือว่า even though ก็ได้ even even แล้วก็บวก though เขียนเว้นวรรคกันนะ even แล้วก็ though ก็ได้นะครับหรือว่า even if ก็ได้ even if นะครับ even if ก็ได้ นะมันก็จะแปลความหมายว่าแม้ว่าเหมือนกัน และขี้เกียจเขียน even if จะเขียน if เฉยๆก็ได้ นะ if ไม่ใช่มีแค่ if clause ที่แปลว่าถ้าอย่างเดียวนะนะ if ถ้ามันอยู่ไม่ได้อยู่ในโครงสร้าง if clause if clause เดี๋ยววันหลังจะสอนคือถ้าพอเข้าใจแบบนี้เดี๋ยวไปเรียน grammar เดี๋ยวก็จะไปเรื่องกฎ if clause กฎหาอะไรแบบ <laughs> เดี๋ยวมันจะเข้าใจไปเองนะ if เนี่ยมันแปลว่าแม้ก็ได้หรือแปลว่าถ้าก็ได้ถ้าแม้เออแปลว่าถ้าแม้ก็ได้นะครับหรือจะแปลว่าถ้า บวกด้วยกฎของ if clause เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ไปวันหลังแล้วกันนะครับนะเอาวันนี้ปูพื้นเรื่องคำศัพท์กับรูปประโยคให้คล่องก่อนไอ้พวกกฎ grammar เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเองเดี๋ยวมันได้เอง นะครับแม้ no entrance fee entrance ก็แปลว่า entrance ก็แปลว่า admission นั่นแหละนะครับก็คือแปลว่าการเข้า fee fee ก็คืออะไรค่าค่าผ่านทางแม้ว่าจะไม่มีค่าผ่านทาง นะครับแม้ว่าจะไม่มีค่าผ่านทางนะทีนี้คำว่า fee เนี่ย เมื่อกี้บอกแล้ว fee มันจะแปลว่าชาร์จก็ได้ถูกไหมก็คือเรื่องของค่าบริการที่จะต้องเสีย service charge อย่างเงี้ยนะครับ fee ก็ค่าธรรมเนียมจะใช้ว่าค่าธรรมเนียมค่าบริการ เอ่อก็ได้ นะครับเอ้ยเมื่อกี้ผมคำนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับจะใช้คำว่า while หรือว่าหรือเราออกเสียงไทยว่า y ก็ได้ while นะหรือว่า y ก็ได้ก็แปลว่าแม้เหมือนกันนะครับในขณะที่หรือจะแปลว่าแม้ก็ได้นะครับแม้แว่ นะครับต่อมานะนอกจาก fee เนี่ยนะครับเราจะแปลในเชิง ความหมายเดียวกับชาร์จนะคือค่าใช้จ่ายเเราจะมองว่ามันคือการ ภาระก็ได้ duty นะอย่างเช่น duty free มันเป็นอย่างนี้นะ duty free นะครับ duty free duty คือภาษีไม่ต้องเสียภาษีนะครับซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับคำว่า fee นะครับเพราะ duty มันคือหน้าที่ที่เราจะต้องจ่ายอะไรบางอย่างนอกจากนั้นก็ role ก็ได้แต่ role ในที่นี้จะเป็นบทบาทจะจะเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายไม่ใช่ตัวเงินและจะต้องทำบทบาทบางอย่างนะครับ on the role อย่างเงี้ยคือต้องต้องทำหน้าที่นี้ให้เต็มที่นะครับหรือว่า ตึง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  mission impossible นะครับก็คือหน้าที่ burden burden คือภาระภาระหน้าที่เหมือนกันอย่างใครเรียนกฎหมายจะมี burden of proof นะครับก็คือภาระการพิสูจน์โจทก์พิสูจน์ก่อนหรือถ้าประเด็นนี้โจทก์ฟ้องแย้งจำเลยฟ้องแย้งจำเลยต้องพิสูจน์อย่างเงี้ยนะครับ หรือจะใช้คำว่า load ก็ได้ It was my load นี่คือหน้าที่ของผมที่ผมต้องทำ It was my load เผื่อออกข้อสอบไอตัวอันนี้จะเป็นภาษาพูดเจอในหนังฝรั่งบ่อยนะครับ load คือเป็นหน้าที่ของผมเนี่ยคือมันโหลดอะโหลดเหมือนโหลดเหมือนโหลดข้อมูลลงลงลงเครื่องอะนะครับ ต่อมา undertake undertaking นะครับใครดูอเมริกันฟุตบอลมันจะมีตำแหน่ง undertaker นะ undertaking เนี่ยก็คือเป็นตัวเหมือนเป็นตัวรับผิดชอบทีมหน้าที่ของทีม เพราะฉะนั้นขยายความอีคำว่า fee ตรงนี้ fee มันคือหน้าที่ที่ต้องจ่ายตังค์นะเหมือนกับ duty เหมือนกับ charge นะครับแต่ถ้าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอะไรบางอย่างคือ role mission burden load undertaking นะครับ is currently currently เนี่ย current current มันจะแปลว่าค่าเงินก็ได้ เพราะอะไรครับ ค่าเงินมันจะต้องดูดูในสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันค่าเงินน่ะนะ current เนี่ยพอมา currently เนี่ยนะครับมันก็เลยแปลว่าปัจจุบันนะครับมันก็แปลว่าปัจจุบัน ซึ่งความหมายมันก็จะเหมือนกับศัพท์ที่เราเคยเรียนไปแล้วอย่างง่ายๆเลยคือ now ปัจจุบัน present นะครับ present simple present continuous ก็แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือ at this time at this moment at this จุดๆ at this time at this moment เนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ทีนี้ไอตัว current เนี่ยมันมีคำที่สวยแล้วก็ออกสอบได้อยู่อีกคำ current เนี่ยนะครับอย่างที่บอกแล้ว มันแปลว่าปัจกระแสค่าของเงินก็ได้นะ หรือว่ากระแสของเงินก็ได้นะครับ หรือว่าแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ได้นะครับ มันหมายถึงเหมือนเหตุการณ์อะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทีนี้พอเติม con เข้าไปข้างหน้า concurrent นะครับ con มันแปลว่าร่วมนะครับ ร่วมเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ย concurrent มันจะแปลว่าพร้อมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นร่วมกันณตอนนี้มันก็คือเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่ารากของคำว่า current เนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะในปัจจุบันนะครับ มันก็จะเหมือนกับคำว่าตัวนี้ incident incident นะครับ incident ก็คำทั่วๆไปที่ที่ต้องรู้ incident ก็แปลว่าเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราเติม prefix coincident co ก็แปลว่าร่วม ร่วมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ความหมายมันก็แปลว่าพร้อมเหมือนกัน เนี่ยเวลาเราเข้าใจเราจะต้องแตกคำศัพท์ออกมา เราจะได้กำไรในการเรียนนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยรากของคำว่า current incident นะครับ มันก็จะเหมือนคำว่าที่เราใช้บ่อยๆ diary daily หรือ diary เวลาเราจด diary หรือ daily เนี่ยคืออะไรครับ ก็คือรายวันสิ่งที่เกิดขึ้นรายวัน หรือเฮ้ยมึงทำงานยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้กูทำงาน routine นะกูทำงาน routine นะครับ routine คืออะไรเป็นงานที่งานที่เกิดทุกวันทุกวันเหมือนกันซ้ำๆซ้ำๆอ่ะนะครับ นะงาน routine ก็คืออะไรครับ งานที่ทุกวันทุกวันทำงานเหมือนกันซ้ำไปซ้ำมาเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ความหมายจะเหมือนกับ current incident นะ พอเติม co หรือ con เข้าไปนะครับ มันก็แปลว่าร่วมกันพร้อมกันนะฮะแต่ยังไม่เคยเจอ con con หรือ co routine นะไม่มีนะฮะต้องลองไปบัญญัติศัพท์เองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ครับ ในปัจจุบัน being charged นะครับ อันนี้มันแปลว่าแม้ว่าจะไม่มีการเก็บค่าเข้าค่าผ่านทางในปัจจุบันนะครับ มันแปลว่าปัจจุบันไม่มีการเก็บค่าผ่านทาง หมายถึงว่าที่เนี่ยครับไอ้ที่สถานที่แห่งนี้โอ้โหมันดึงดูดให้แบบคนที่สนใจเข้ามาเข้ามาเที่ยวเยอะแยะมากมาย แม้การมันเลยต้องมีการมอนิเตอร์นะครับเพื่อให้เพื่อให้ หลีกเลี่ยงจำนวนคนที่เข้ามาเยอะเกินไปนะครับแม้ว่าจะไม่มีการเก็บค่าผ่านทางก็ตาม reservation นะฮะการ การสงวนเอาไว้ หรือว่าการที่คุณจะต้องมีมันเอาไว้นะครับการสงวนเอาไว้แล้วกัน can be made in advance by calling นะน่าจะหมายถึงการจองเอออันนี้หมายถึงการจอง การจองเนี่ยสามารถที่จะจอง in advance คือจองล่วงหน้าโดยการโทรมาที่เบอร์นี้นี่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 หรือมาพบนะครับ our website at เว็บไซต์นี้นะครับ our เนี่ยมันก็เป็น grammar นะครับ our มันก็จะมาจาก we we คือเรา our คือของเรานะครับ ถ้าคำที่น่าสนใจอื่นๆนะคำที่น่าสนใจอื่นๆ ก็อย่างเช่นอ่ะ my my เนี่ยมาจาก I นะครับ I I คือกู my คือของกูนะครับ ถ้า you อ่ะ you ก็เป็น your นะครับ you คือ มึงของมึงนะครับ his he he คือเขานะครับ his ก็คือของเขาเนี่ยจำคู่กัน she นะ she คือเธอหล่อนนะครับ her ก็คือของเธอของหล่อนนะครับ ของอีดอกกันนะ <laughs> ก็คือ her นะครับ ต่อไป they they พวกพวกแม่งของพวกแม่งก็คืออะไรครับ their their ของพวกแม่งนะครับ ของมัน it คือมัน ถ้า it เติม s ก็คือของมันนะครับ นี่ก็คือเนี่ยอันนี้เป็น grammar เป็น pronoun เขาเรียก possessive pronoun แสดงความเป็นเจ้าของ อันนี้ต้องจำไว้ เพราะฉะนั้น reservation ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าการสงวนแล้วนะครับ แปลว่าการจอง การจองสามารถที่จะสร้างหมายถึงแบบจองล่วงหน้าได้ในเบอร์นี้เบอร์นี้ หรือมา จองผ่านเว็บไซต์อันนี้นะครับ แสดงว่าอันนี้ครับมันพูดถึงเรื่องอะไรเป็นหลัก ไอ้ตรงเนี้ยเพราะว่าสถานที่ของเราอะครับมันมันโอ้โหมันมันน่าดึงดูดมากอะคนก็เลยมาเยอะ เราก็เลยต้องพยายามตรวจตาไม่ให้มีการ หนาแน่นเกินไปเดี๋ยวติดโควิดหรือเดี๋ยวสัตว์ตกใจนะครับแม้ว่าเนี่ยตอนนี้จะไม่มีค่าเข้าก็ตามนะครับจะไม่มีค่าเข้าค่าเข้าฟรีเข้าได้ฟรีเลยนะการจองเนี่ยสามารถทำได้ล่วงหน้าเบอร์นี้เบอร์นี้ถ้าพูดแบบนี้ประเด็นหลักเขาต้องการพูดถึงอะไรคุณต้องวิเคราะห์สิ ไอตอนเพราะว่าหน่วยงานของเรามันสวยมากครับใครๆก็อยากมาครับไม่มีค่าเข้าด้วยโอ้ยตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบไม่ให้มีการ คน crowded นะครับคนหนาแน่นเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดมึงจองนะ จองแล้วจองล่วงหน้าด้วยไม่ใช่ว่าอยากมาก็มามึงจองล่วงหน้า ประเด็นหลักที่เขาต้องการพูดคือเขาต้องการพูดเรื่องการจองครับนะเพราะฉะนั้นประเด็นหลักที่พูดเนี่ยคือการจองเป็นสิ่งที่จำเป็นอ่าถ้าแปลตรงนี้ใหม่พอเราอ่านบทความเราจะรู้แล้วตรงนี้แปลว่าอะไร มันไม่ได้หมายถึงการสงวนและมันหมายถึงการจองการจองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับการจองถูกทำให้จำเป็นอ่ะเอออันนี้เป็นถ้าแปลตรงๆแบบ passive voice นะครับมันหมายถึงว่าการจองเนี่ยถูกทำให้มันจำเป็นก็คือการจองเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับ required คือ need need คือจำเป็นการจองเป็นสิ่งที่ที่ต้องมีต้องการต้องจำเป็นนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยอันนี้อะไรสงวนไว้ล่วงหน้าอ่านดูก็ไม่รู้เลยมันจะไปสงวนอีเห็นกระจงละมั่งไว้ล่วงหน้าเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับ admission fee ใช่ ค่าเข้าฟรีแต่มันเป็นประเด็นไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ avoid crowded นะอันนี้ก็เป็นประเด็นรองประเด็นหลักๆที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาต้องการจะเน้นแค่ตัวนี้ครับนะแค่ต้องการตัวนี้สังเกตว่ามันจะอยู่หลัง although นะเออ although though while while นะครับ even though even if if พวกนี้ไอ้หลังคำพวกนี้ครับมันจะเป็นประโยคที่เป็นใจความของเรื่อง นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าติวตั้งแต่ตอนที่หนึ่งวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เฉพาะวันนี้ได้ศัพท์ไปสามสิบตัวแต่ถ้าติวมาตั้งแต่ตอนต้นจนถึงวันนี้คุณได้ศัพท์ไปแล้วแปดร้อย สิบเจ็ดตัวไอ้ยะนะครับ แทบจะมากกว่าตลอดชีวิตที่เรียนมาเลยเนี่ยอยู่กันมายี่สิบสี่วันเนี่ยมากกว่าตลอดชีวิตที่เรียนมาเลยตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงถึงจบมหาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวตอนหน้าก็จะเป็นท่อนสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยบทความยาวกันผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนมาเจอกันคราวหน้าครับพบกันใหม่อัลบั้มหน้า